อันยา
สรุปว่าเราหรือเขาที่ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอ่ะ
อย่าใกล้ดิลูก <laughs> เอาวางนิ่งๆก่อนก้า
ว้าว
เขาใช้มือที่ไหนล่ะ
ใช้มือโยนได้
ก็พี่อัญญามือรับเอาเท้ารับดิ เออ
อ่ะเคนเนต one more go home.
เอาเคนเนตวันมอโกโฮม
อ่ะเคนเนต one more then go home.
นั่น คะแนนวิ่งมาดิลูก ลูกบอลมีตั้งเยอะคะแนนมาแล้ว คะแนนมาเอาลูกส้มนี่แล้ว คะแนนมาเอาลูกส้มนี่พี่อัญญาจะแบ่ง เจฟฟี่จะเป็นประตูแล้ว คะแนนลูกน้ำเงิน คะแนนลูกน้ำเงิน <laughs> คะแนนเอาลูกน้ำเงินน่ะเอา
เคน
ไม่เอาเข้าไปเลย คะแนนครับลูกน้ำเงินนะครับลูกส้มเอาไปเลย อัญญาให้คะแนนด้วย นี่ไงคะแนนวิ่งหน่อยเดี๋ยวลูกเออ คะแนนยิงปิด ยิงยังไงนั่นน่ะ <laughs>
หมดแรงแล้ว
เอาคนละลูก